ให้สนุกครับ เล่นให้อยู่ในเกม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การ
เล่นให้มีน้ำใจเป็นนัก
ถ่ายทอดสดนะครับ สักการุณดักได้ปล่อยให้เพื่อนเล่นต่อครับ อ้าวแล้วแก้บอลลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับเลาะมาในกรอบเขตโทษแล้วยัดเลยเสาแรกโอ้โหยังปัดได้แล้วตัว2มงชงกลับมาสะบัดได้ในกรอบจับ1ทีแล้วไม่มีเหลี่ยมจริงแล้วครับ แล้วจะได้ย้อนเลยครับทางกีฬากรุงเทพ มีบุรีรัมย์ศรีสะเกษ2จังหวัด คู่นี้ใครไกลสุดนะครับเศรษฐวิทย์ไหลแล้วได้หลุดตรงนี้โอ้โหชนคาแต่ว่ามีธงขึ้นมาก่อนเลยครับไม่ได้ครับ ครับสัญญาณมาครับผู้ตัดสินกรวิทย์ลองปั่นเลยครับโอ้โหยังไม่เข้ากรอบครับลูกยิงของทางกรวิทย์ เปิดย้ำมาต้องปัดทิ้งออกหลังครับ เตะมุมต่อครับกีฬากรุงเทพครับ BK Sport ครับ Bangkok Sports School นั่นเรียกให้ครบถ้วนเลยครับ กรวิทย์ ขามหล่อครับข้างหลังถึงด้วยครับในกรอบลองยัดเลยไม่ได้แถว2ตัวซ้ำมีไหม ตรงนี้ไม่เบียครับบอลชิงถ้วยผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับรุ่นอายุ16ปีครับ บอลโยนมาครับ ชัยนันท์เล่นชิงกันแล้วชัยนันท์ลองดีดเลยบอลฉลับ เทอีกทีหนึ่ง จะปล่อยชัยนันท์ไม่เล่นเลยครับล้ำหน้าครับ ให้มา นิชพล โรยโรยก็รับเข้ามือครับ สัญญาณมาครับผู้ตัดสิน ข้ามหลอกแล้ว วิ่งมากดเลยก็ยังไม่เข้ากรอบครับ และผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกครับที่สนามจันทรุเบกษาครับคู่ระหว่างทางเรือพระโขนงพิทยาลัยกับทางโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครครับครึ่งแรกยัง0-0นะครับยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ จบครึ่งแรกยังเท่ากันครับ0-0ครับเดี๋ยวเราจะพักชมไฮไลท์สักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมารับชมเกมกันต่อครับในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ กัปตันทีมณัฐพิสิทธิ์ เรียกฝากมาครับ ให้แล้วเปิดยาวข้ามมานาวินหม่งลูกนี้โอ้โหยังข้ามคานครับนาวินสมบูรณ์ ก็ถือว่าเป็นโอกาสแรกของเขาในเกมนี้นะครับช่วยกันดีครับธนานุกิจ ให้อ้อมหลังธนานุกิจล้มไปผู้สินให้เล่นต่อครับได้เปรียบครับบอลของทางเศรษฐวิทย์ยกข้ามมาเกี่ยวแล้ว ยิงไม่ได้ครับของทางชยนันท์ แต่ผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุมต่อครับ วางเข้ามาด้านในชกทิ้งครับ เปิดมาครับเสาแรกหม่งหลุดไปครับ ให้ ขนาดเส้นข้างแล้ว เปิดมาย้อนหลังไว้หน่อยครับตัว2ยังได้ครับ บุกต่อครับเศรษฐวิทย์เปิดมาได้มงลูกนี้โอ้โหยังข้ามคาน โอ้ไม่ได้ครับลูกมงของทางธนานุกิจครับ บอลตรงกลางครับธนานุกิจ ปล่อยแล้วเลียงจี้ใส่ดีดมาให้ตัวไกลและถึงด้วยก็1-0ของทางกีฬากรุงเทพครับ โอ้โหแล้วยิงจนได้แล้วอ้าวฮัลโหลฮัลโหล ว่าไงลูกไม่ใช่เป็นทางด้านเศรษฐวิทย์ดำเพชรนะครับที่สังหารเข้าไปครับ 1-0ของทางกีฬากรุงเทพครับประตูที่ต้องการมาแล้วครับ
ครับผู้ทำประตูให้กับโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครครับผู้เล่นหมายเลข 10 เศรษฐวิทย์ดำเพชร
นี่ครับคือ บอลตกพื้นนะครับ แล้วลากจี้ใส่ตรงนี้ดีดต่อครับทาง นาวินเนี่ยตัวข้างหลังนะครับแต่ว่าตรงนี้ถึงก่อนครับเศรษฐวิทย์ครับ จังหวะให้มาตรงนี้ดีมากครับ ลูกจ่ายครับทะลุเลยครับ ดูจังหวะแอสซิสตรงนี้ครับ ถึงตรงกลางแล้วก็สังหารเข้าไปครับ ประตูของทางเศรษฐวิทย์ดำเพชรครับ นี่ครับความมั่นใจเริ่มมาแล้วครับกำลังเทพครับ บอล ของเทศวิทย์วางข้ามฟ้าไปเลยครับให้ บอลแรกเหลงจี้ใส่แล้วในกรอบมีรอล็อกแล้วต้องยิงเลยครับโอ้โหหลุดกรอบ จังหวะจบรอบนี้ครับ
ขออนุญาตแสดงผู้ตัดสินนะครับ
เหมือนจะกลายเป็นว่ายิงไม่ดีไปเองครับ
พระโขนงพิทยาลัย
ชัยนันท์นะรอเล่นอยู่ครับถ้าหม่งพลาดนี่ก็พร้อมเลี้ยงเลยครับ กรวิทย์ครับเปิดมาให้ เศรษฐวิทย์บอลถึงนาวินคืนแล้วได้ยิงลูกนี้ก็ต้องปัดเลยครับโอ้โหเศรษฐวิทย์ดำเพชร ยิงนำไป 1-0 ก็วางบอลขึ้นมาข้างหน้าเก็บได้ครับในกรอบจี้ใส่แล้วตัวประกบห่างแบบนี้เลาะไปแล้วชี้เป็นจุดโทษเลยครับโอ้โหเอาครับ หลังจากบาคูเร่งเบรกมาแล้วได้จุดโทษครับทางพระโขนงพิทยาลัยครับ ดูครับวางบอลยาวครับ ทิ้งมาข้างหน้าครับแล้ว นี่ครับเลี้ยงจี้ใส่เลยนะครับก่อนจะเลือกตรงนี้แล้วโอ้โหก็ จังหวะโดนปะทะนี่ก็คือบอลมันเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วครับรอสัญญาณอยู่นะครับครับสัญญาณมา สิวัดขยับแล้วก็เรียบร้อยครับ 1-1 ครับพระโขนงพิทยาลัยตามตีเสมอทางกีฬากรุงเทพได้ครับ
ผู้ทำประตูให้กับทีมโรงเรียนพระโขนงพิทยาลัยนะครับผู้เล่นหมายเลข 19 ศิวัฒน์แสงราช
ก็เลือกยิงไปทางขวามือนะครับ ทางสิวัฒน์ครับ
ทีมนะครับ
ยิงลูกนี้ก็ถือว่า
ช่วยดูแลในเรื่องของขวดน้ำเปล่าข้างสนามให้ด้วยนะครับ
ทำได้ดีนะครับ ข้างหน้าเริ่มจะคึกครับทางพระโขนง ขายบอลมากรวิทย์ เลือกด้านข้างครับยกยาวๆมาให้ ทันไหมยังทัน ดึงแล้วเข้าซ้ายล็อกหนีมาครับชัยนันท์ปาดมาแล้วได้ยิงโอ้โหติดแล้วนาวินไม่ได้ครับ ดาบสองยังมีกรวิทย์ไม่ได้จบในกรอบอีกทีนึงเคลียร์ทิ้งก่อนครับ อีกรอบนึงดึงจังหวะแล้วหามุมจะยิงก็ไม่ได้โอ้โห เพนี้ของทางกีฬากรุงเทพครับบอลของกรวิทย์ยังได้บุกต่อ บอมยาวๆโรยมาก็ปล่อยออกหลังไปครับได้เป็นเตะมุมครับบอลฉลับผู้รักษาประตูครับโอ้โหแล้วดูครับ โอ้จังหวะนี้ของทางกรวิทย์เลยครับ วางข้ามทิ้งมาตัวไกลจับแล้วหลุดเท้าครับ เศรษฐวิทย์ ตามมาเล่นบอลไม่ออกแต่ว่าไปเสียดายลูกนี้จะโดนสวนอะไรครับตามมาแย่งกัน นิชพล หักคอให้ ปล่อยแล้วโดนดึงผู้ตัดสินจุดโทษเหมือนกันเลยครับกีฬากรุงเทพครับมีมือไปดึงครับ โอ้คึกคักจริงเลยครับเศรษฐวิทย์วันนี้ครับ จังหวะแรกครับดึงหลบมาทำได้ดีมากแล้วดูจังหวะจ่ายหักข้อครับ แล้วก็โอ้โหมีผลักจากข้างหลังจริงเลยครับก็ทิ้งตัวเรียกจุดโทษเลยครับทางเศรษฐวิทย์นำเพชรครับ นัดพิสิทธิ์ขยับแล้วก็ยิงโอ้โหหลุดกรอบครับนัดพิสิทธิ์ไม่ได้ครับ โอ้โหอาครับยังอยู่ในเกมครับทางพระโขนงพิทยาลัยครับ ก็น่าเสียดายครับเมื่อสักครู่นี้ครับ ครับในกรอบ แล้วเศรษฐวิทย์ไปชนไม่ฟาวเศรษฐวิทย์ยกมาให้ตัวไก่ข้างหลังได้มงแล้วก็ไม่เข้าอีกครับโอ้โห เศรษฐวิทย์ เปิดมาก็ชกทิ้งได้ บอลยังถึงครับกรวิทย์แถว2กรวิทย์โยกหนีแล้วเปิดด้วยซ้ายมาบอลมันหล่นไปอีกครับข้างหลังยังมีเศรษฐวิทย์ยัดมาก็ปัดได้แล้วแถว2ไม่มีในกรอบ ตามมาบังแย่งไว้ยังได้ครับโยกหนีแล้วจอแบบนี้ก็ยังติดครับโอ้โหเสาแรกเซฟได้ครับ ให้ตรงกลางมีขออยู่ด้านข้างครับมีแอบอยู่แล้วเห็นไหมเห็นด้วยครับ พิชยศ ให้ นาวินเลือกยังไงโอ้โหยิงไปแต่ว่ามีธงก่อเลยครับจังหวะล้ำหน้าครับทางนาวินสมบูรณ์ ลักกี้ซีเนลไม่ยอมครับ บอลปั๊มกันแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมนี้ครับแบ่งกันไปทีมละ1คะแนนนะครับระหว่างทางโรงเรียนพระโขนงวิทยาลัยกับทางด้านโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครนะครับ ก็จบแบบนี้ก็เท่ากับว่าอันดับที่1ครับ3นัด7คะแนนครับทางกีฬากรุงเทพมหานครครับ เข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับที่2ก็จะเป็นทาง ด้านของโรงเรียนพระแม่บริษัททองนะครับ2นัด6คะแนนครับ
เสมอ